สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากุมในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel นะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับคอร์สออนไลน์ การสร้างรายได้ ไม่จำกัดจากไพ่ทาโร่นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนได้นะคะทางออนไลน์ ซึ่ง จะสามารถให้คุณนะคะสร้างรายได้นะคะ พร้อมกับคุณ เลือกในเรื่องของเวลาเรียนแล้วก็ความสะดวกนะคะ ไม่ต้องเดินทางสามารถมาเรียนได้ แล้วก็ สามารถดู บทเรียนได้อย่างไม่มีวันหมดอายุเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ ที่ไหนนะคะ จะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศคุณก็สามารถเรียนได้เช่นกันนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะจาก ในช่อง description แล้วก็ในช่องคอมเมนต์นั่นเอง โอเค เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวกุมในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร เราลองไปดู energy ของชาวกุมกันก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้ชาวกุมจะมี energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับชาวกุมนะคะ The Judgment Seven of Wands The Magician เอ่อ Ace of Pentacles และ Nine of Cups นะคะ โอเคสำหรับชาวกุมเองเนี่ยนะคะ ก็จะต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงของการที่ การสิ้นสุดในเรื่องของการรอคอย หรือการที่จะต้องการปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการในเรื่องของความทุกข์ความเศร้าทั้งหลายนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักความผูกพันน่ะ คุณก็ยังมีกับใครคนนั้นนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณพยายามอย่างดีแล้วกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ แต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ย บางทีคุณปล่อยให้เป็นเรื่องของ โชคชะตาชะตากรรม หรือว่าพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่ามันก็เหมือนมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าความ บางทีทำให้เรารู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกว่าเออ ความรักของเรามันเหมือนกับบางทีก็ เป็นในเรื่องของการมาชดใช้กรรมหรืออะไรอย่างนั้นไปนะคะ แต่ว่าคุณก็เหมือนกับโอเค คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ หรือว่าเหมือนจะมีการแบบมอบโอกาสให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ โอเค ทีนี้เราคุณลองไปดูในเรื่องของ energy ของเขาบ้างนะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิด เขาคนนั้นเป็นอย่างไร The Wheel Two of Pentacles The High The Emperor Two of Cups และ The High Priestess นะคะ เอาล่ะ สำหรับเขาคนนั้นนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตเขาเนาะ มันอาจจะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินของเขานะคะ หรือว่าอะไรที่แบบคุณคิดว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปในช่วงนี้นะคะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าไม่ค่อยมั่นคงกับเรื่องราวของความรักก็ได้นะ บางทีเขาอาจจะ มีการมามาหายหายในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าตัวของเขาเองจริงๆเนี่ยนะคะ เขาพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดกับความรักนี้เหมือนกันนะคะ เขามีความรักในตัวคุณใช่นะคะ เพราะว่ามีสองถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ว่า บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เขาอาจจะไม่ไม่สามารถบอกคุณได้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เขาเก็บไว้นะคะ ปิดไว้แล้วเขาก็ไม่อยากบอกให้คุณเสียใจนั่นเอง โอเคทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายน พอดีมีไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ เป็นสถานการณ์เนาะ บางที ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึง มันจะมีบางช่วงบางตอนที่คุณรู้สึกเสียใจได้นะคะ กับความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ มันเหมือนเป็นสิบดาบเนาะ มันมันอาจจะเป็นความเสียใจที่รุนแรงที่คุณต้องพยายามที่จะไม่ ไม่ปล่อยให้มันดาวลงไปขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจได้นะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมันจะต้องถึงการจบลงไปหรือเปล่า หรือว่ามันมีในเรื่องของอาการที่ร่อแร่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า มันจะมีการหมดแรงไปช่วงสักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มันก็คือมีการ ดูแลเอาใจใส่หรือติดต่อสื่อสารกันดีนะคะ Page of Cups คือมันมีความสุขนะคะในความสัมพันธ์นี้มันแต่มันอาจจะดูยังเป็นอะไรที่ยังดูไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นอะไรที่คุณ ใช้การพิจารณาความสัมพันธ์นี้เยอะเหมือนกันนะคะ ว่าดูว่าตัวตนเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันแบบ เราไม่ชอบในตัวเขา เขาไม่ชอบในนิสัยเราบางส่วนอะไรเงี้ย แล้วต่างคนอยากต่างอยากที่จะให้ความให้คนรักของตัวเองเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าอยากจะดัดนิสัยคนรักอะไรแบบนี้เนาะ แต่คุณก็อาจจะค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเอง นะคะ แล้วก็เออคุณแบบเหมือนกับจะพยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ คุณพยายามที่จะรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอาละทีนี้ในเรื่องของ สภาพของปัจจุบันนะคะ ก็ดูเหมือน คุณกับเขาเนี่ยยังมี passion ต่อกันอยู่นะคะ มันมีความรู้สึกว่าเอออยากจะพบเจอนะคะ อยากที่จะอยู่ด้วยกันมี passion อะไรเงี้ย แต่มันมันมีเรื่องของความโกรธอยู่ในนั้นเนาะ อาจจะเป็นเรื่องการการที่คุณได้ คิดมากวิตกกังวล แล้วก็เหมือนรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันก็ทำให้มีการโกรธกันนะคะ ใช้อารมณ์ใส่กันด้วยเนาะ แต่ความ ด้วยคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มีความรักเป็นพื้นฐานนะคะ Two of Cups เนี่ย มันก็เหมือนเลยแบบว่าโอเค ไม่ว่าจะโกรธแค่ไหนนะคะอืมแต่เราก็ยังมีความรักเนาะ เหมือนกับ โกรธแต่ก็ยังรักอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อมันก็มีความเจ็บอะแต่ว่าด้วยความรักเนี่ยมันมันก็ยังมีอยู่ในใจนะคะ เป็นความรักซึ่งกันและกันด้วยนะคะของทั้งสองคน ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียใจคุณอาจจะนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งนะคะ Knight of Pentacles เหมือนไปตั้งหลักนะคะ ว่าจะเออต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปดี หรือว่าจะหาทิศทางยังไงต่อไปดีนะคะ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณจะต้องใช้ความคิดให้รอบคอบนะนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ทำให้สถานการณ์มันมันแย่ลงไปกว่านี้นะคะ ตัวเขาอยู่ใน energy ของความเสียใจเสียดายนะคะหรืออาจจะเสียความรู้สึก เขาอาจจะรู้สึกเศร้าหมองได้ในช่วงนี้นะคะห้าถ้วยแล้วเขาก็ เออ เขากับคุณอาจจะมีช่วงที่ห่างกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คืนวันเก่าๆที่ดีๆเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็แบบเหมือนเฝ้ารอคอยวันนั้นเนาะแต่ว่าในเรื่องของความวิตกกังวลความหวาดกลัวของคุณเนี่ยมันก็มีเยอะ นะคะ The Moon เนี่ยมันมีเรื่องของความไม่ค่อยไว้วางใจเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าความหวาดระแวงนะคะ สงสัยในตัวเขาความขุ่นมัว ความไม่ค่อยเชื่อใจอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขากับคุณนะคะค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันเยอะนะคะ เป็นเอ่อ The Chariot เนี่ยนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะคะ บางคนก็เป็นคนละเชื้อชาติศาสนาด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างที่ต่างกัน ความคิดทัศนคติตอนนี้มันดูเหมือนมัน มันยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวกรกฎนะคะ ทีนี้อย่างไรก็ตามอ่ะแบบเหมือน คุณอาจจะมีเหตุที่จะต้องแบบห่างกันสักพักนะคะ อาจจะด้วยความเหตุจำเป็นนะคะ หรือว่าด้วยระยะทางสถานการณ์ หรือว่าอะไรที่แบบว่าความเจ็บปวดในครั้งนี้ที่ ที่มันจะต้องมีการห่างหายเงียบหายไปนะคะไพ่ Chariot เนี่ยบอกว่าการห่างจากคนรักที่ จะเป็นห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดขาดจากกันนั่นเองโอเคนี้ก็คือเรื่องราวนะคะ สถานการณ์ ของ ชาวกุมนะคะ นี้เราลองไปดูว่าข้อความจากเขาคนนั้นเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวกุม เขาอยากบอกอะไรชาวกุมนะคะ โอเค ข้อความที่เขาอยากบอกกับชาวกุมมากที่สุดในตอนนี้ I feel a very strong connection with you เขารู้สึกอยากจะติดต่อกับคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เออแล้วเขาก็แบบเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าเอ่อ soul connection นะคะ จิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกัน ถึงแม้คุณจะมีโมเมนต์ที่แบบไม่ได้พูดคุยกันห่างไกลกันอะไรเงี้ย แต่เหมือนกับมีจิตที่สื่อกันได้นะคะ I'm waiting for your message คุณไม่ค่อยได้พูดคุยสื่อสารหรือเปล่า เขากำลังรอข้อความจากคุณอยู่นะคะ เขาบอกว่า I'm too weak to fight แต่ว่า fight นะคะเขาว่าถึงแม้เขาเอ่อเขารู้สึกอ่อนแอหรือว่าเหนื่อยเกินไปที่จะต้องต่อสู้หรือต้องทะเลาะนะคะ ในตอนนี้มันก็เลยทำให้เขาต้องเอ่อห่างหายไปเงียบไป แล้วเขาก็บอกว่า my silence mean I'm tired of fighting นะคะ เป็นการ confirm ครั้งที่สอง สองใบเลยนะคะ เขาเหนื่อยที่จะต้องมานั่งทะเลาะนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการที่อยากจะหลบลี้หนีหน้าไปก่อนนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะและการปะทะนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวกุม โมเมนต์ที่สำคัญมีอะไร ภาพความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องของการนิ่งเงียบนะคะ The Hermit มีการนิ่งเงียบแต่ก็ยังมีการสอดส่องกันอยู่นะคะ อาจจะมีการคิดถึงด้วยนะ เอาภาพเก่าๆขึ้นมาดูนะคะ หรือว่าการส่องโซเชียลมีเดีย การที่คิดตัดสินใจนะคะ คุณอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างจังเลยในความสัมพันธ์นี้ตามด้วย justice อีกต่างหากนะคะ การตัดสินใจคิดแล้วคิดอีกคิดทบทวนสรตะไปมาชั่งน้ำหนักนะคะ เอ่อหาเหตุผลต่างๆนานามาว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ทีนี้เราลองไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักเป็นยังไงของชาวกุม Take a risk เหมือนจะต้องแบบเออมีการเสี่ยงในความรักความสัมพันธ์นี้เนาะ จากการที่แบบว่าจะต้องลงเอยลงตัวเนี่ย มันจะต้องผ่านการเสี่ยงการเอ่อเสี่ยงต่อความเสียใจหรืออะไรบางอย่าง เสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่จะต้องเผชิญ Mirror of me แต่คุณสองคนเหมือนเป็นอะไรที่เป็นกระจกส่องซึ่งกันและกันนะคะ การที่แบบคุณรู้สึกอย่างไรเขาก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ Fresh start อาจจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามานะคะ เช่นรอในเรื่องของวันเวลาที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หรืออะไรที่มันเหมือนตอนนี้ใครไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวเองนะคะ ทีนี้เราลองไปดูว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร Goddess of Thunder เหมือนกับอยู่ๆก็มีสายฟ้าฟาดลงมานะคะ คล้ายๆ Tower เหมือนกันแบบเเกิดเหตุกระทันหันไม่ทันตั้งตัว การได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง หรือความ ที่จะต้องทะเลาะนิ่งเงียบหายไปอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ Long distance relationship มีหลายๆ คู่อาจจะเป็นเรื่องของเออรักระยะไกลนะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ย ตอนนี้ที่แน่ๆ คุณมีความรู้สึกเหมือนอยู่ห่างไกลกัน ไม่ว่า ตัวคุณจะอยู่ใกล้หรือไกลอ่ะแต่คุณมีความรู้สึกว่ามันมีความห่างเหินนะคะ เข้ามาแทรกนั่นเองนะคะ Let go อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปก่อน หรือว่าเป็นอะไรที่จะต้องตัดอกตัดใจนะคะ หรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์นั้น โดยที่ยังทำอะไรไม่ได้มากนั่นเอง แล้วทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวกุมภ์ในช่วงนี้นะคะ It is safe for you to love calling in your soulmate นะคะแล้วก็ free yourself มันอาจจะต้องถึงเวลาว่าเออปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการความทุกข์ความเศร้าก่อนนะคะ It's time to take back control of your life นะคะ ดึงอำนาจ กลับมาอยู่ที่ตัวเองนะคะ สิ่งที่เราจะ control ได้คือตัวเอง เราอาจจะยัง control สถานการณ์ไม่ได้ในตอนนี้ หรือว่า control ตัวเขายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ต้อง control ตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ มันเหมือนเป็นเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ your your prayer affirmations and visualization helps bring you together นะคะ เหมือนกับแบบการที่คุณอธิษฐานว่าขอให้ คู่รักนะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นคู่กันจริงอ่ะ ก็จะต้องกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะพบเจอกับคู่ของเราอาจจะใช้การอธิษฐานได้นะคะ Your soulmate It's safe for you to love จริงๆ แล้วความรักครั้งนี้มันมันก็ยังปลอดภัยอยู่นะ อาจจะหมายถึงโอเค มันก็ยังมีความจริงใจให้กันนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะ Open your heart to give and receive the higher energy of all นะคะ พยายามเปิดใจให้กว้างนะคะ มีการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกัน แล้วเราไปดูข้อคิดที่จะให้กับชาวกุมภ์ในช่วงนี้นะคะ ข้อคิดเขาบอกว่า take a step back is not the right time อาจจะตอนนี้นะคะ ถ้าถ้ายังทำไม่ได้นะคะ ก็คงจะต้องอยู่นิ่งๆ เงียบๆ ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไป ถอยหลังกลับไปนะคะ สู่สิ่งที่มันเป็นปัญหานะคะ คืออย่าถอยกลับไปอยู่ในปัญหานั้นอีกนะคะ พยายามเอาตัวเองออกมาจากปัญหานั่นเองนะคะโอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ